สวัสดีค่ะ เข้ามา8คนแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนอีก5นาทีนะคะ เพราะคุณครูนัดว่าจะเข้ามาสอน Online ตอน 9:40 ให้ทุกคนเข้าลิงก์รอ
ครับ
ระหว่างที่รอเพื่อนเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่เคยแนะนำตัวให้คุณครูเห็นเลยใช่ไหมว่าเราชื่ออะไรกันบ้าง
ครับ
เอาเริ่มจากใครดีจากน้องเล็กดีกว่า เพราะว่าเข้ามาคนแรกเลย น้องเล็กชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อเล็กหรือเปล่า
ชนกกุลตันติวานิชค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อเล่นชื่อไม้หอม
อ๋อ ไม้หอม โอเค ไม้หอมนะคะ ต่อไปใครดี ที่ชื่อไลน์ว่าแอน
ผมชื่อเด็กชายสุภวัฒน์ฝางแก้วครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะลูก
ชื่อเล่นชื่อทัศน์ครับ
น้องทัศน์นะคะ คนต่อไปใครอยากแนะนำตัวให้คุณครูบ้าง มนฤดีได้ไหม เปิดไมค์ลูก เปิดไมค์ สวัสดีค่ะ
ผมชื่อรัชตะหม่องมาศครับ
รัชตะหม่องมาก โอเค ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ต้นน้ำครับ
น้องต้นน้ำ โอเคค่ะ คนต่อไป กำลังใจสู้ๆ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงมชนกใจเลิศ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ไอติม
ไอติมเหรอคะ โอเคค่ะ คนต่อไป ใครยังไม่ได้แนะนำเลย น้อง แม่น้องแนท แม่น้องแนท <laughs> หนูยังไม่เปิดไมค์เลยลูก เปิดไมค์ก่อน แนะนำใหม่
เด็กชายชนะพลสาระ
โอเคค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อไนท์ครับ
ชื่อน้องไนท์นะคะ แล้วก็คนสุดท้าย ที่ชื่อไลน์ว่าโอม เปิดไมค์ก่อนนะคะ เนาะ เปิดไมค์แล้วแนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงอิสาภา
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ต้นหอมค่ะ
น้องต้นหอมนะคะ โอเคค่ะ คนสุดท้ายยังไม่ได้แนะนำเลยใช่ไหมที่ใส่เสื้อสีเหลือง
เหลือง
<laughs> เสื้อสีเหลืองค่ะ ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเด็กชายเอกนามสกุลชาวไร่
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก อะไรนะ ครูไม่ได้ยินเลย ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ บอกชื่อเล่นก่อนค่ะ จะได้เรียกถูก โอเคค่ะ กฎในการเรียนของเราเข้ามาแล้วสามารถ นักเรียนต้องเปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน้านะคะ แล้วก็นักเรียนปิดไมค์ก่อน สามารถที่จะตอบคำถามครูได้ตลอดเลย แต่ว่า จะตอบคำถามต้องเปิดไมค์นะคะ ถ้าคุณครูไม่ได้เรียกให้ตอบคำถามหรือ เด็กๆยังไม่ต้องตอบคำถามจากคุณครู นักเรียนก็ปิดไมค์ไปก่อนนะคะ เราจะเปิดไมค์ต่อเมื่อเรามีคำถามที่อยากจะถามครู หรือว่าคุณครูเรียกตอบนั่นเองนะคะ ที่เราต้องปิดไมค์เพราะว่าเราจะได้ไม่มีเสียงรบกวน หรือว่าเสียงแทรกเข้ามาในขณะคุณครูสอนนั่นเอง เด็กๆพร้อมที่จะเริ่มเรียนกับคุณครูแล้วแน่เลย เพราะว่ามันก็ถึงเวลาแล้วเนาะ เพื่อนๆคงจะทยอยกันเข้ามา หรือว่าอาจจะเรียนย้อนหลังนั่นเอง วันนี้คุณครูครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อ Puii Anyarat นิติศักดิ์นะคะ หรือเด็กๆเรียกว่าครูปุ้ย จริงๆแล้วเราเพิ่งเริ่มเรียนกันวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าปกติเราจะ ดูคลิปวิดีโอกันแล้วก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้จากที่เราทบทวนไปแล้ว เราจะได้เรียนเพิ่มเติมในส่วนที่ เราขาดหายไป เราเรียนครั้งที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนเนี่ย จดทศพิธราชธรรมใครจำได้บ้าง ลงสมุด ใช่ไหมคะ
อืมเก็บค่า
แล้ว ใช
ใช่ค่รับ
โอเคค่ะ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหม
ครับ
เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไปแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
เห็น
เห็นนะคะ ทศพิธราชธรรมที่เราจดลงสมุด10ข้อ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าทศพิธราชธรรมมันคืออะไร และมันต่างแต่ละข้อมันต่างกันไหม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมี วิดีโอมาให้นักเรียนเนี่ยได้ ดูกันก่อน พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นนิทานสอนใจเรื่องตาปูกับความโกรธ เดี๋ยวเด็กๆดูการ์ตูนนิทานเรื่องนี้แล้วเด็กๆลองดูนะ ว่าเรื่องนี้ให้นักเรียนดูว่าเขาสอนใจความสำคัญในเรื่องนี้เขาจะสอนอะไรเรา ให้นักเรียนลองดูคุณธรรมในนิทานเรื่องนี้นะว่ามันมีคุณธรรมที่เขาจะสอนอะไรเรา พร้อมแล้วนะ มันขึ้นจอเปล่า
เห็น
โอเคเห็นนะคะ
เพิ่นครับ
แอนิเมชั่น
ได้ยินเสียงไหมคะ
กาละครั้งหนึ่ง
ได้
โอเคค่ะ
มีเด็กน้อยคนหนึ่ง สีหน้าแสดงอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก เวลาโกรธใครเนี่ย ก็ชอบไปด่าไปว่าคนอื่น แล้วพอหายโกรธเมื่อไหร่ ก็มักจะไปขอโทษเขาทันที
ฮะ
และแล้ววันหนึ่ง พ่อของเขาเนี่ย จึงให้ตะปูกับเขาไปถุงหนึ่ง และบอกกับเขาว่า ทุกครั้งที่ลูกรู้สึกโมโห หรือโกรธใครสักคนเนี่ย ให้ตอกตะปูหนึ่งตัว เข้าไปที่รั้วหลังบ้านนะ วันแรกผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้านถึง37ตัว และค่อยๆลดลงจำนวนลงเรื่อยๆ ในแต่ละวันเขาได้รู้สิ่งที่พ่อกำลังจะบอกเขา นั่นก็คือการควบคุมอารมณ์ของ
ไม่มีเลยจริง
ไม่มีคุณครูไม่มีวิดีโอเลยค่ะ
ตนเองให้สงบ ซึ่งง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ
ใครเห็นได้ยินแต่เสียงไม่เห็นภาพเหรอ
ใช่
เห็นหน้าคุณครูค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
อ้อเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ
เลย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูแชร์ให้ใหม่
เอาคุณครูอยู่ไหนอะ คุณครูหาย
โอเค เห็นยังคะ
ครับหนูเห็นแล้วครับ
ไม่รู้เลยหนูยังไม่ได้เห็นเลย บอกว่าเป็นหมาเห็นคุณครูและอยู่ตรงเนี้ย
ครูครับหนูไม่เห็น
นิทานสอนครูแอนิเมชั่น
หนูก็ไม่เห็น
เห็นยัง ใครเห็นแล้วยกมือค่ะ ใครเห็นหน้าการ์ตูนวิดีโอ YouTube ที่คุณครูแชร์ขึ้นไปแล้วยกมือค่ะ โอเคนะ ใครที่ไม่เห็น ใครที่ไม่เห็นมีไหม
หนู
ไม่เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ขึ้นไปเหรอ มันมีไอคอนกลมๆเด้งอยู่ข้างๆไหมลูก ถ้ามันมีให้
กลมๆ
ที่หน้าจอเรามีไหม ไม่มีเหรอ
ไม่มี หนูขอดูก่อนนะ อ๋อ มันจะมีอันอยู่แชท
ใช่ ถ้า
กาละครั้งหนึ่ง
เราจิ้มไปมันจะขึ้นเป็น YouTube เห็นไหม
มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ
แชท
สีหน้าแสดงอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก
แต่คุณครูไม่ได้ส่งแชทให้
เวลาโกรธใครเนี่ย ก็ชอบไปด่าไปว่าคนอื่น แล้วพอหายโกรธเมื่อไหร่
หน้าจอนี้ดิ
ก็มักจะไปขอโทษเขาทันท
ออมฮักเจยี กลุ่ม
และแล้ววันหนึ่ง พ่อของเขาเนี่ยจึงให้ตะปูกับเขาไปถุงหนึ่ง และบอกกับเขาว่า
หาอย่างก่อก็ใช่
ทุกครั้งที่ลูกรู้สึกโมโห หรือโกรธใครสักคนเนี่ย ให้ตอกตะปูหนึ่งตัวเข้าไปที่รั้วหลังบ้านนะ วันแรกผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้าน
ครูเป็นคนไป
ถึง37ตัว และค่อยๆลดลงจำนวนลงเรื่อยๆ ในแต่ละวันเขาได้รู้สิ่งที่พ่อกำลังจะบอกเขา นั่นก็คือการควบคุมอารมณ์ของตนเองให้สงบ ซึ่งง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ และหลังจากที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้น
กินข้าวเองได้
ใจเย็นมากขึ้น เขาจึงเข้าไปพบกับพ่อ
แต่บางทีหนูก็กินไม่กินข้าวเยอะ
และบอกกับพ่อว่า
พ่อครับ ผมสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้แล้วครับ ไม่มุทะลุเหมือนแต่ก่อนแล้ว
พ่อของเขายิ้ม และบอกกับลูกชายว่า
เสียงไม่ใช่เลย
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง
ไม่เห็น
ลูกต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ โดยทุกๆครั้งที่ลูกสามารถควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเองได้
วิดีโอเลย
ให้ลูกถอนตะปูจากรั้วหลังบ้านทีละหนึ่งตัวนะ
เห็นแต่หน้าครูได้
ครูไม่ได้พูดอะไรนักเรียนเริ่มส่งเสียง
วันแล้ววันเล่า
เออ
เด็กน้อยคนนั้น
ไม่ติด
ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัวสองตัว จนในที่สุด ตะปูก็ถูกถอนออกมาจนหมด หลังจากที่ถอนตะปูออกมาจนหมด
สบายใจใช่ไหม
เด็กน้อยดีใจมาก จึงรีบวิ่งไปบอกกับพ่อของเขาว่า
แต่ครูเขาได้ยินหนู
ผมทำได้แล้วพ่อ ผมทำได้แล้ว ผมถอนตะปูมาจะหมดแล้ว
พ่อของเขาไม่พูดอะไร แต่จูงมือลูกออกไปที่รั้วหลังบ้าน และบอกกับเขาว่า
เสียง มันดูเสียง
ทำได้ดีมากลูกพ่อ
เป็นเสียงผู้ชาย
ไหนลูกลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ
นี่มัน
เห็นไหมล่ะลูก ว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็น
ไม่
จำไว้นะลูก
หนูไม่ได้ยินเสียงวิดีโอแต่เสียง
เมื่อใดก็ตามที่ลูกทำอะไรลงไปโดยใช้อารมณ์
ไม่เห็นวิดีโอ
สิ่งเหล่านั้นจะเกิดเป็นรอยแผล เหมือนกับการเอามีดที่แหลมคมไปแทงใครสักคน ต่อให้พูดคำว่าขอโทษสักกี่หนเนี่ย ก็ไม่อาจจะลบความเจ็บปวด และรอยแผลที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นได้ตลอดไป จบแล้ว
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะวิดีโอที่คุณครูแชร์ขึ้นไปให้นักเรียนดูอ่ะ
แช่ตรงไหนอ่ะ
รอก็คือรอ
เมื่อกี้เด็กๆไม่เห็นเหรอ
ไม่มีวิดีโอค่ะ
แต่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงเบาๆค่ะ
ได้ยินเสียง
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูส่งวิดีโอไปให้ดูอีกรอบนึงย้อนหลังนะคะ อ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแสดงว่าก็ได้ฟังแล้วนิทานเรื่องตะปูสอนใจใช่ไหมคะ
ครับ
เด็กๆฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องตะปูสอนใจบ้าง อ่ะ เขาสอนเรื่องอะไรเราคะ เราฟังแล้วเขาได้ คุณพ่อเขาเนี่ยได้สอนเรื่องอะไรกับลูกเขา ได้ยินไหม
ได้ยิน
อ่ะเขาสอนเรื่องอะไรคะ ลูกเขาเนี่ยเป็นคนที่ โกรธง่าย
ตะปู
ใช่ไหม เป็นคนโกรธง่าย
ครับ
อารมณ์ฉุนเฉียว แต่พ่อเขาก็เลยแนะนำว่าอะไร ถ้าโกรธใครให้เอาตะปูเนี่ยไปตอกไว้ที่หลังบ้านใช่ไหมคะ อ่ะ
ครับ
จนวันหนึ่งวันแล้ววันเล่าตะปูโดนตอกเต็มไปหมดเลย แสดงว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นยังไง
โมมาเรียน
อารมณ์ฉุนเฉียวมากใช่ไหม โกรธคนบ่อยมาก อ่ะ จนเขารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
เร็วๆ คุณครูมาเรียน
พ่อบอกว่าถ้าเรารู้สึกดีขึ้นให้เราไปถอนตะปูออกมาทีละตัว ลูกก็ทำ
เอาก็แม่ไง
จนสุดท้ายเป็นยังไงคะ
เปลี่ยน
เขาได้เดินไปบอกพ่อเขาว่า เขาอะเข้าใจแล้วว่าที่พ่อสอนคืออะไรใช่ไหมแต่
ช็อกน้ำเห็นไหมต้องตักให้ทีละ
โอ้อย่าเล่น
พ่อก็
ตัว
เขาเรียนจะต้อง
พาไปดู
ไม่งั้นมันช็อกน้ำตาย
แล้ว
ปิดไมค์ด้วยนะ ใครไม่ปิดไมค์
ครูครับผม
เรียน
ว่าผมมาครับ
ค่ะ เพิ่งมาแล้วปิดไมค์ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอพ่อพาไปดู ตะปูออกไปหมดแล้ว ดึงตะปูออกไปหมดแล้ว แต่ว่ารอยที่ตะปูตอกอยู่ยังอยู่ไหมคะ
โอ้ย
ยังอยู่อ่ะ
อยู่ครับ
แสดงว่า
ตั้งใจเรียน
ให้เด็กๆคิดไว้ก่อนนะ เรื่องที่เขาสอนเนี่ย
ตอบครูนันตอบเปิดไมค์ตอบ
มันไปตรงกับทศพิธราชธรรมในข้อไหนที่คุณครูกำลังจะสอนนักเรียนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ
ตรงนั้น
ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ให้ครูด้วยนะลูก อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูแล้วเนาะ มันขึ้นว่าทศพิธราชธรรม10ประการหรือยังคะ
ขึ้นแล้วครับ
โอเคค่ะ อ่ะ ทศพิธราชธรรม10ประการนะคะ ก็คือมี10ข้อนั่นเอง ทศพิธราชธรรมมันก็คือหลักธรรมของพระราชา หรือผู้นำเนี่ยเขาจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเราตัวเราเองเราเป็นนักเรียนเราก็สามารถเอาไปปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เช่นกันนะคะ ข้อที่1เรามาดูกันว่าทศพิธราชธรรม มันมีอะไรบ้าง ข้อที่1คือการให้หรือทานนั่นเอง การให้คือให้สิ่งของให้ความช่วยเหลือ ให้คือไม่รับผล ไม่รับสิ่งตอบแทน ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนกับผู้อื่นนั่นเอง นักเรียนเคยแบ่งปันให้คนอื่นหรือเปล่า ใครเคยแบ่งปันให้เพื่อน
เคยค่ะ
หรือว่าให้คนที่เขาเดือดร้อน
เปิดหนังสือ
มีไหม
หนูเคยแบ่ง
เราต้อง
ปันที่เพื่อน
ดีมากเลย เราต้องเป็นคนที่รู้จักเป็นผู้ให้แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นบ้างนะคะ
อันนี้หนูเปิดแล้วเลย
ต่อไป ข้อ 2 ทศพิธราชธรรมข้อ2ก็คือการตั้งอยู่ในศีลธรรมนั่นเอง
เปิด
เราต้องประพฤติตัวเป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งกายวาจาใจ ตั้งอยู่ในศีล ศีลมีกี่ข้อคะ ใครจำได้บ้าง
10
ศีลมีกี่ข้อ
10ข้อค่ะ
10 ข้อค่ะ
ห้าม ศีลธรรมของเรามีกี่ข้อ
ข้อครับ
5 ข้อ 5 ข้อก็คือห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ ข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ2อะไรเอ่ย ห้ามลักทรัพย์ใช่ไหมคะ ข้อ3ห้ามประพฤติผิดในกาม แล้วก็ข้อ4คือห้ามพูดปด ข้อ5ห้ามดื่มสุราและยาเสพติด
เซลา
เก่งมาก นั่นคือให้เราประพฤติดีทั้งกายวาจาใจเป็นตัวอย่างที่ดีของคนอื่น ข้อ3คือการบริจาคนั่นเอง การบริจาคก็คือการเสียสละ หรือละสิ่งที่ไม่ควรมีในตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็เหมือนกับทาน
ค่ะ
แต่การบริจาคคือให้โดยที่เราไม่เดือดร้อน เรามี5บาทให้ไปหมดเลย5บาท แสดงว่าเราเหลือไหม ไม่เหลือ เราต้องให้บริจาคเท่าที่เราไหว
ไม่เหลือ ห
ต่อไป ข้อที่4 ข้อที่4ก็คือความซื่อตรงหรือความซื่อสัตย์นั่นเอง ทำอะไรด้วยความสุจริต ไม่หลอกลวงคนอื่น จริงใจ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ต้องอธิบายเลย ซื่อสัตย์สุจริตคืออะไร ก็คือการทำที่ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ ทำด้วยความจริงใจ
ครับ
ซื่อตรง ไม่หลอกลวงคนอื่นนั่นเองนะคะ มีใครชอบไม่ซื่อสัตย์ไหม มีใครชอบพูดปดไหมคะ ในห้องนี้มีใครชอบพูดปดไหม อ๋อ ชอบโกหกมีไหม ไม่มี ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนชอบเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ต่อไปข้อ5ก็คือความอ่อนโยน หรือความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเอง พูดจาไพเราะ มีกิริยาสุภาพ ไม่หยาบคาย เรามีหรือยัง เราเป็นเด็กเราต้องพูดจาไพเราะใช่ไหม ไม่พูดจาหยาบคาย พูดจาอ่อนหวานนะคะ ต่อไป ข้อ 6 ความเพียร ความเพียรก็คือความมุ่งมั่นต่อหน้าที่ ไม่เกียจคร้าน ขยันขันแข็งนั่นเอง เช่น เราตื่นมาเรียนตรงเวลาทุกวันเลย ส่งการบ้านทุกวัน เราทำยัง มีใครแบบตื่นมาเรียนตรงเวลาตลอดเลย หรือส่งการบ้านให้คุณครูทุกวันเลย มีใครไหม ห้องนี้มีใครไหม ไม่ค้างงานเลย เก่งมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ แสดงว่าเราเนี่ยมีความเพียรในตัวเราเองแล้วไม่เกียจคร้าน ต่อไป ข้อ 7 ข้อ 7
ข้อ
คือความไม่โกรธ เห็นไหม ถ้าเราโกรธตัวเราจะเหมือนไฟเลย ไฟลุกเป็นไฟเลย เจออะไรก็ไม่พอใจ โกรธง่าย ข้อ 7 คนที่จะเป็นผู้นำได้หรือทุกคนควรจะมีทศพิธราชธรรมข้อนี้ในตัวเอง คือไม่ฉุนเฉียว ระงับความไม่พอใจของตัวเราเองได้ รู้จักข่มอารมณ์ มีใครไหมว่าโกรธคนง่าย ห้องนี้มีใครโกรธคนง่ายไหมคะ โกรธปุ๊บก็ ไม่พอใจคนง่ายมากเลย ใครทำอะไรฉันก็ไม่พอใจอย่างเดียวเลย แสดงว่าคนคนนั้นจะมีความสุขไหม
เหนียว
จะไม่มีความสุขเลย เพราะว่าตัวเองจะอารมณ์ไม่ดีทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
สุก
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรจะระงับอารมณ์ของตัวเองให้ไม่โกรธง่าย หรือถ้าเราโกรธใครมากๆ เราควรทำยังไงคะ ควรไปเดินไปหาเรื่องเขาเลยดีไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ เราควรแยกตัวเราไปอยู่คนเดียวก่อนใช่ไหม แล้วไปสงบสติอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็ ดีขึ้นแล้วเราค่อยมาคุยกับเขาใหม่
คุณครูครับ
ขา
ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ ได้เลย ต่อไป ข้อ 8 ทศพิธราชธรรมข้อ 8 คือความไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนคือไม่เบียดเบียนทั้งตนเองผู้อื่นหรือคนหรือสัตว์ เราต้องไม่เบียดเบียนใครทั้งนั้น ไม่กดขี่ข่มเหง ไม่เบียดเบียนเงิน ไม่เบียดเบียนร่างกาย เข้าใจคำว่าไม่เบียดเบียนไหมคะ
ครับ
เช่น เพื่อนเนี่ยซื้อขนมมา เพื่อนอยากกินมากเลย ส่วนเราเนี่ยก็มีขนมเยอะแยะไปหมดเลย แต่พอเห็นเพื่อนมีขนม เราก็ไปแย่งเพื่อนหรือเอาขนมของเพื่อนเนี่ย ไปหมดเลย แบบนี้เขาเรียกว่าเบียดเบียนไหม
ไม่
ไม่
แบบนี้เขาเรียกเบียดเบียนไหม
ไม่
เพื่อน
เราเนี่ยไปเบียดเบียนของเพื่อนใช่ไหม
เบียดครับ
ถูกต้อง แสดงว่าเราไปเบียดเบียนของเพื่อนถูกต้องเลยค่ะ ข้อต่อไป
เห็นไหมปลาตายหลายตัวแล้ว
ข้อต่อไปคือ
ไม่ใช่แม่อะ
ความอดทน เราต้องอดทนต่อความยากลำบากแล้วก็
ปลาหนูตายหลายตัวแล้วแม่เนาะ
อดทนต่องานที่หนัก ข้อนี้เรามีหรือยังคะ
อยู่นั่นแหละของเราอ่ะ
อย่าเอาปลาสีนั้นใส่อย่าเอาปลาสีนั้นใส่ของหนู
อดทน คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนอดทน เช่น ตื่นมาอดทนที่จะนั่งเรียนให้ ทั้งวันใช่ไหม เรียน Online หรืออดทนต่อความยากลำบากที่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำ หลายคนอดทนเก่ง ต่อไปข้อสุดท้ายคือความไม่ประพฤติผิดธรรม คือไม่ทำผิดจากแนวทางถูกต้องก็คือ ไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดี หรือเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วเราก็จะไม่ทำ มีใครรู้ว่า ทำแบบนี้แล้วมันไม่ดีแต่เราอยากทำมีไหม ห้องนี้มีใครรู้ว่าฉันอยากทำเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีมีไหมคะ คงไม่มีเนาะ เพราะเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำนั่นเองนะคะ จบไปแล้วกับทศพิธราชธรรมทั้ง10ข้อ อันนี้เราเขียนลงสมุดไปแล้ว คุณครูแค่มาทบทวนให้เด็กๆฟังเท่านั้นเอง10ข้อ เด็กๆตอบคุณครูซิว่าการ์ตูนนิทานที่เราดูไปรอบแรกเลยที่คุณครูเปิดให้ ความโกรธตะปูกับความโกรธใช่ไหม มันตรงกับหลักธรรมทศพิธราชธรรมข้อไหนคะ
เออ
อะโกรธครับ
ใครตอบ
ความไม่โกรธ
ถูกต้องเลย ข้อ7 คือความเก่งมาก
ครับข้อ 7
ข้อ7คือความไม่โกรธนั่นเอง การ์ตูนเรื่องนี้สอนเราเรื่องว่าให้เรารู้จักข่มอารมณ์ตนเองนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เหมือนกัน เวลาจะโกรธใคร อย่า ทำไม อย่าที่จะไประบายอารมณ์อย่างเดียวใช่ไหม เราต้องรู้จักข่มอารมณ์ตัวเองก่อน ต่อไปคุณครูมีเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้ทดสอบกันว่าใครจำทศพิธราชธรรม70ข้อเนี่ย ได้มากที่สุด คุณครูมีข้อทดสอบอยู่7ข้อ เดี๋ยวจะส่งลิงก์อันนี้เข้าไปในไลน์นะคะ ให้เด็กๆได้ทดสอบกัน แล้วเด็กๆอย่าลืมแคปคะแนนหน้าจอส่งคุณครูด้วยนะ ใครได้คะแนนมากที่สุด ขึ้นลำดับเป็นคนที่1 2 3 เปิดเทอมมารับรางวัลที่คุณครูได้เลย
ยับ ยังมี
เข้าไปพิมพ์ชื่อเราด้วยนะคะ
ข้อ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นี้เข้าไปให้เราทำ แล้วก็แคปคะแนนส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ ใครได้เท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็แยกย้ายกัน เดี๋ยวเราไปรอเล่นเกมในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ